สวัสดีค่ะทุกคน ดูดิแม็กอันนี้ชื่อแบ็กแมน ตัวนี้ อันนี้น้องมารวย ดูไปดูเขาได้ เบ็ดปลามา ดูน้องเขาตกปลามา โอ้นี่น้ำขึ้น ตายไหม จะมีใครมาขโมยไหม ปลาชะโด มันจะตายไหม
อาจจะตาย
ตาย
สู้สู้กันมา
เออ
อยู่แบบนี้ ตั้งหลักเหี้ย
วันนี้น้ำขึ้น
โอ้โห
จะไว้นี่เลยเหรอ
กัดให้ขาดแล้วกันลิงอ่ะ เข้า
น้องเขาไปตกปลาชะโดมา เอ้ยได้ปลาชะโดได้ตกแม่น้ำนี่แหละ วันนี้น้ำขึ้นโอ้บรรยากาศดี บ้านติดแม่น้ำ อุ้ย น่าตกปลา เป็นเด้อ นี่นี่น้องเขาเอาปลา โอ้โหดูดู ปลาชะโดแล้วเนี่ยลายมันเนี่ยตัวใหญ่อู้อู้อู้ ตัวใหญ่เวอร์ ไม่สิมันบ่หลุด บรรยากาศดี ไปหาปลาที่ไหนอีกไม่รู้ ฝากกดติดตาม เฟซแม่เอ้ย ฝากกดติดตามช่อง YouTube แม่น้องยี่หว่าพาเพลินด้วยนะคะ ทุกคน เพิ่ง เพิ่งลงคลิปอย่างจริงจังจ้าจ้าเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรที่แบบ เอ่อถ่ายอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะเอามาลง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ